ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน คลิปชุดใหม่เช้าวันใหม่ วันนี้มาพบกับเพื่อน เรื่องของวิถีแห่งสุขภาวะ ผม Prachasan Saenpakdee จะทำคลิปแบบสั้นๆ เพื่อ การเรียนรู้ร่วมกัน ปากกาพร้อม ความคิดพร้อม เริ่มต้น สุขภาวะ ในแต่ละวัน ผมจะนำเรื่องราวที่จะทำให้ท่านสนุกกับชีวิต มา แลกเปลี่ยนมาพูดคุย เป็นประจำผ่านคลิปสั้นๆ อย่าลืมติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องของวิถีแห่งสุขภาวะ มีอะไรบ้างที่เราควรจะตระหนัก มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจ EMS อักษร3ตัวนี้ คือวิถี ของการวางรากฐานสุขภาวะให้กับตัวเอง E คือการกิน M คือการเคลื่อนไหวร่างกาย S คือการพักผ่อน หากเพื่อนให้ความสำคัญอย่างครบถ้วน เริ่มจาก eating กินแบบครบ5หมู่ กินแบบสมดุล ผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่ง อาจจะพิจารณาเพิ่มขึ้นมาอีก ดูธาตุเจ้าเรือนของตัวเองตามหลักการแพทย์แผนไทย ว่าตัวเองเป็นคนธาตุอะไรควรจะรับประทานบริโภคอาหารประเภทใด ดูตามกรุ๊ปเลือด ที่สำคัญกินตรงเวลา เวลาใดควรจะบริโภค เวลาใดควรจะพักผ่อน การให้ความสำคัญกับการ eating จะทำให้ท่าน เริ่มต้นสู่วิถีสุขภาวะได้ เรื่องที่2ที่เกี่ยวเนื่องกันก็คือการเคลื่อนไหวทุก 20 นาทีเราควรจะมีการเคลื่อนไหว ถ้าใครนั่งทำงานนานๆ คนที่ทำงานออฟฟิศ สาวๆที่ทำงานต่อเนื่องบนโต๊ะทำงาน ลองเคลื่อนไหว ลุกขึ้น เดิน ขยับ ที่สำคัญการขยับบ่อยๆ การขึ้นลงบันได การเปลี่ยนท่าทาง จะทำให้ท่าน ขยับอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้ความสดชื่นกลับมา ตัว S sleeping การนอนหรือการพักผ่อน เราต้องการอยู่2เรื่องคือ ปริมาณและคุณภาพ คำว่าคุณภาพคือการหลับลึกจริงๆ หลับในแบบที่ สุข หลับที่ไม่กระวนกระวาย หลับในแบบที่ร่างกายก็ได้พักผ่อนอย่างแท้จริง การหลับลึกต้องอาศัยการบริโภคที่พอเหมาะพอดี ถ้าเรารับประทานมากก่อนนอน ก็จะทำให้การหลับของเรานั้นลำบากเนื่องจากร่างกายยังคงต้องเผาผลาญ ระยะเวลาการนอนแต่ละคนก็จะ ปรับเปลี่ยนไปตามสภาพ เรื่องต่อมาคือนอนให้ถูกเวลา กี่โมงควรจะนอน ตอนไหนควรจะตื่น บางคนสลับเวลาครับทำงานกลางคืน นอนกลางวัน ระบบนาฬิกาชีวิตก็จะเปลี่ยนไป นี่คือ Eating Moving Sleeping EMS 3 ตัวที่จะเป็นพื้นฐานของสุขภาวะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ เพื่อให้เข้าใจคำว่า EMS มากขึ้น เรามาดู 24 ชั่วโมงในชีวิตเราชีวิตสุขภาวะควรจะเป็นอย่างไร ตอนเวลาใดควรจะทำอะไร ลองดูเวลาหลักๆ เช่น 6 นาฬิกา ควรจะดื่มน้ำอุ่นออกกำลังกายเบาๆ ช่วง 6 นาฬิกานั้นคือช่วงที่เราตื่นขึ้นมาแล้วลำไส้ใหญ่กำลังทำงานแล้วครับ เป็นช่วงขับถ่ายของร่างกาย พอ 7 นาฬิกาก็ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยการเคลื่อนไหวร่างกายขับถ่ายเรียบร้อย ก็จะเข้าสู่การบริโภคช่วง 7 โมงถึง 8 โมงนี่คือช่วงของการรับประทานอาหารเช้าเพื่อเติมพลังให้กับร่างกาย หลายท่านการขับถ่ายเลยเวลา 7 โมงไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการดูดซึมดูดซับของเสียที่ตกค้างกลับคืน ผมยกตัวอย่างให้เห็นสั้นๆตามเวลาเพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับ ได้ทำตามวิถีเวลาของตัวเองหรือไม่ หากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็นี่ครับหน้าปกชีวจิตเล่มนี้ที่พูดถึงนาฬิกา 24 hours โปรแกรม ฝากเพื่อนๆสั้นๆกับ Prachasan Saenpakdee เพื่อการมีสุขภาวะ เพื่อการมีวิถีชีวิตที่ปรับเข้าสู่ความยั่งยืนความยาวนาน อยากสุขภาพดีไปนานๆ อยากจะเป็นคนที่สดชื่นสดใส ให้ใส่ใจ EMS ให้ใส่ใจกับเรื่องของนาฬิกาชีวิต Biological Clock มากขึ้น แล้วกลับมาพบกันนะครับ ผมจะอยู่กับท่านไปเรื่อยๆ ให้กำลังใจทุกคนกันและกัน สร้างสังคมดีสุขภาวะร่วมกัน วันนี้ลาไปก่อนกับคลิปสั้นๆกับ Prachasan Saenpakdee พบกันใหม่ สวัสดีทุกท่านครับ